สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของไรอัน กราเฟนแบก ดาวเตะชาวดัช ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ถ้ากล่าวถึงว่า หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ผลงานแบบฮิตติดชาร์ตนะครับ สร้างผลงานได้แบบ ยอดเยี่ยมเนี่ย หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของไรอัน กราเฟนแบกนะครับที่กลายเป็น นักเตะที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดแล้วนะครับในช่วงเดือนสองเดือนนี้ ทำไมเขาถึงโชว์ฟอร์มได้อย่างไฉไลเกินเบอร์ทำไม ไรอัน กราเฟนแบกถึงเปลี่ยนไปคนละคนเลยครับ จากที่ สองซีซั่นก่อนซีซั่นก่อนนี่ยังไม่ได้แบบโชว์ฟอร์มเข้าตา แต่ในครั้งนี้ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ไรอัน กราเฟนแบกถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ คลิปนี้จะคุยเรื่องราวของดาวเตะคนนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือจุดเปลี่ยน สาเหตุสำคัญคืออะไรที่ทำให้เขา กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ณเวลานี้นะครับ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีเขา ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไรอัน กราเฟนแบกนะฮะแน่นอนครับ เขาก็ถือว่าเป็น นักเตะที่มีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่แย่ กราฟชีวิตขึ้น แล้วก็มีลง นะฮะตอนที่ย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกต้องบอกเลยว่าที่นั่นเนี่ยคือฝันร้ายของเขาไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงได้ นะครับ ก็เลยทำให้ต้องเข้าเข้าออกออกตัวจริงสำรองส่วนใหญ่สำรอง พอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับปีแรกเนี่ยเอาตรงๆยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ ติดทีมชาติยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือก ใน บทบาทสำคัญของทีมติดทีมชาติไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แบบไม่ได้สัมผัสเกมเลย โอ้โหห่อเหี่ยวมาเลยครับ จนกระทั่งในช่วง pre-season เริ่มเห็นแววส่งสัญญาณบวกกุนซืออาร์เนอร์นั้นเจอแล้วเฮ้ย นี่มันใช่เลยนักเตะในอุดมคติ แล้วก็ปล่อยทางด้านของไรอัน กราเฟนแบก ลงที่สระเลยครับแล้วก็ให้ว่ายน้ำเลย และต้องเป็นบทบาทนั้นด้วยตำแหน่งนั้นด้วย สุดท้ายไรอันกราเฟนแบร์กไม่ยอมปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดลอยครับเขากอดมันเอาไว้แน่นเลยฮะ จนกระทั่งในวันนี้ไรอันกราเฟนแบร์กนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก ของในแผนงาน กุนซืออาร์เนอร์ครับ แล้วกลายเป็นนักเตะที่แบบ กำลังสำคัญเลยครับกำลังหลักเสาหลักหัวใจในแผงมิดฟิลด์สำหรับซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปว่ากัน ประเด็นแรกครับ กราเฟนแบร์ก เป็นที่ยอมรับ ในระดับสโมสรแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสามเกมแรกของกราเฟนแบร์กนั้น โชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตา เกมแรกที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับวันนั้นเนี่ยกราเฟนแบร์กออกสตาร์ท ในฐานะกองกลางตัวจริงครับแล้วก็เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขหกครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้แบบเฮ้ยดีนะหลายๆคนชมครับ แฟนหงส์ส่วนใหญ่มองว่าเอาแล้ว ไม่ต้องไปคิดถึงอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ในตำแหน่งนี้แล้ว ไม่ต้องมาเล่นแบบกองกลางตัวรับจำเป็น แล้วก็ไม่ต้องไปใช้วาตารุเอนโด ใช้กราเฟนแบร์กนี่แหละ เหมาะสมที่สุด กับการเป็นกองกลางตัวรับสมัยใหม่เปลี่ยนจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็ว แต่มันก็มีเสียงส่วนหนึ่งครับที่ บอกว่า กราเฟนแบร์ก นี่แค่อิปสวิชทาวน์ น้องใหม่ เองยังไม่ได้เจอของจริง เดี๋ยวเจอทีมที่มันแข็งกว่านี้เดี๋ยวก็จะรู้สึก ต่อมาครับ ลิเวอร์พูลเจอกับทีมตราผึ้งเบรนท์ฟอร์ด วันนั้นกราเฟนแบร์กก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ จ่ายบอลไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบสองครั้ง เป็นนักฟุตบอลที่จ่ายบอลมากที่สุดในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด เข้าสกัดคู่แข่งได้สามครั้งนะครับถือว่ามากที่สุดในสนามและยังแย่งฟุตบอลกลับมาครอบครองจากคู่แข่งได้อีกถึงแปดครั้ง และมันทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีอาจจะไม่ใช่แข้งที่ดีที่สุดในสนามแต่กราเฟนแบร์ก กำลังเติบโตดีวันดีคืน ได้รับคำชมพัฒนาต่อไป จนกระทั่งในศึกแดงเดือดครับ ศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกสายตาก็จับตามองไปที่กราเฟนแบร์กเช่นกัน สุดท้าย ภาพรวมทั้งหมดหลังจากจบเกม กราเฟนแบร์กก็ทำถึงฮะ เล่นได้ดีมากๆความลงตัวในเกมนัดนี้กราเฟนแบร์กคือส่วนสำคัญที่สุด ทางเรื่องของการเล่นเกมรับการตั้งรับการเติมเกม ทำได้อย่างโดดเด่นนะครับ รู้จักบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองตอบโจทย์ในเนื้องานของกุนซืออาร์เนอร์ได้อย่างลงตัว มันก็ไม่แปลกนะครับที่กุนซืออาร์เนอร์นั้นยังคงตอกย้ำแล้วก็ให้โอกาสกับกราเฟนแบร์กลงเล่นในกองกลางหมายเลขหกต่อไปตั้งแต่เกมแรก สอง มาถึงจนนัดที่ สาม ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด กราเฟนแบร์กในวันนั้นครับใช้เทคนิคที่เหนือชั้น ทำให้เขาดูโดดเด่นนะครับฉลาดในการเข้าหาบอล การแย่งบอลการตัดบอล และยังสามารถพลิกจังหวะจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วทำให้ทรงของเกมนั้นไม่ได้เสีย ทำให้จังหวะเกมรุกของลิเวอร์พูลเดินหน้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำคัญตรงที่ว่า ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งบู๊ยิ่งมั่นใจ ก่อนที่ เข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ทีนี้นำมาซึ่งประเด็นที่สอง กับทีมชาติฮอลแลนด์กราเฟนแบก ก็ยังยอดเยี่ยมครับ ในช่วงสอง week เนี่ย หลายๆคนนะครับ เฝ้าจับตาผลงานฝีเท้าความสามารถของกราเฟนแบกแหละ หนึ่งในนั้นคือกุนซือของทีมชาติฮอลแลนด์รวมถึงแฟนบอลทีมชาติฮอลแลนด์เช่นกันว่าเฮ้ยกราเฟนแบกเนี่ยถ้าเล่นตำแหน่งกองกลางหมายเลขหกหรือว่าเป็นในเชิงรับเนี่ยกับทางฮอลแลนด์ มันจะเป็นยังไง มันจะดูดีเหมือนกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเองนะครับก็อยากจะดูฟอร์มของกราเฟนแบกเช่นกันนะครับว่า สุดท้ายดีต่อเนื่องไหมล่ะนะครับหรือว่ามีอะไรที่ต้องมาแก้ไขอะไรหรือเปล่า สองเกมนะครับที่กราเฟนแบกลงสนามให้กับฮอลแลนด์ก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาก็ทำได้ดี อยู่ในระดับที่แบบยอดเยี่ยมครับแปดเต็มสิบคะแนนเต็มสิบเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดครับ หลังจากที่ในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีกับทางลิเวอร์พูล กุนซือของฮอลแลนด์นะฮะ ก็ส่งกราเฟนแบกลงเล่นเลยครับเพราะเขารู้ว่าเด็กคนนี้กำลังมั่นอกมั่นใจจะไป drop เอาไว้อยู่ข้างสนามมันก็กระไรอยู่เอามันลงเล่นตัวจริงนี่แหละ แล้วก็กลายเป็นของดีที่ทีมฮอลแลนด์ต้องมีซะแล้วนะครับสำหรับการ มอบโอกาสให้กราเฟนแบกยืนตำแหน่งกองกลางของทีม ผลงานในเกมแรกครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในการจ่ายบอลก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสได้สองครั้งผ่านบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายได้เจ็ดครั้งการครอสบอลยาวพยายามสองครั้งเข้าเป้าทั้งสองครั้งนะครับการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งทำสำเร็จสองจากสามชนะการดวลภาคบนพื้นสี่จากเจ็ด แย่งบอลกลับมาเล่นได้แปดครั้งนะครับเข้าสกัดบอลแบบจังๆเนี่ยสำเร็จสามครั้งเรียกได้ว่าภาพรวมดูดีแต่ก็เหมือนกันครับเหมือนกับเกมที่กราเฟนแบกเนี่ยลงสนามให้กับลิเวอร์พูลแล้วเจออิปสวิชทาวน์หลายคนมองว่าเฮ้ยเจอเกมแรกนั้นไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเจอเกมที่สอง โอ้โห เขี้ยวกว่าคู่แข่งที่เจอเยอะมากนั่นคือการเจอกับเยอรมนี เจอกับเยอรมันยากเสมอครับเป็นด่านทดสอบจิตใจและความสามารถของกราเฟนแบกอย่างแท้จริง ว่าเขาจะทำได้ดีพอมากน้อยเพียงใดเพราะว่าเยอรมนีในยุคของยูเลียนนาสกมันนะครับเป็นเยอรมันที่ครองบอลได้เหนียวเสียบอลยากเป็นบททดสอบของกราเฟนแบกสำหรับในการที่จะสู้กับทางด้านของกองกลางเยอรมัน สุดท้ายกราเฟนแบร์กก็สอบผ่านครับ มีช็อตการเปิดบอลที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ รวมถึงการหลายๆช็อตหลายๆจังหวะที่ผมรู้สึกได้ว่ากราเฟนแบร์กนั้นยืมระยะได้ แล้วก็เหมาะสมและก็คู่ควรกับการเป็นกองกลางตัวจริงของทางทีมชาติฮอลแลนด์นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลสำเร็จผ่านบอลแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่ายอดเยี่ยมนะฮะ จากการผ่านบอล สี่สิบ ครั้งสำเร็จ สามสิบหก สร้างโอกาส Big Chance สำเร็จเนี่ยอยู่ สอง ครั้ง Tackle สำเร็จ สอง จาก สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Recovery บอล ได้ สี่ ครั้ง ดวลตัวต่อตัว หก จาก สิบสอง แล้วก็มี Assist หนึ่ง ถือว่าภาพรวมดูดีครับ ได้รับคำชมจากสื่อดัช สื่อท้องถิ่น และรวมไปถึงสื่อของเมืองลิเวอร์พูลด้วย และแน่นอนครับทุกสายตาของแฟนเดอะคอปที่มองไปยังทีมชาติฮอลแลนด์แล้วมีกราเฟนแบร์กลงสนามเนี่ยบอกเลยว่าแฮปปี้ ประทับใจ แล้วก็อ้าแขนต้อนรับว่าโอเค นายกลับมา อยู่กับสโมสร แล้วลุยกันต่อในเกมที่ สี่ ของพรีเมียร์ลีกครับ ประเด็นที่ สาม แน่นอนครับ ฟอร์มการเล่นของกราเฟนแบร์กนั้นต้องยกเครดิตให้กับบอสใหม่อย่างกุนซืออาร์เนอร์ครับ หลังจากที่ทีมหงแดงนะครับไม่สามารถปิดดีลกับมาตินซูบิเมนดี้ได้ตามคาดนะครับ โปรเจกต์ ของทีมก็ต้องเปลี่ยนแผน ต้องใช้บุคลากรที่มีอยู่ในมือลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ไอตอนแรกเนี่ยแฟนบอลเดอะคอปคิดว่าตำแหน่งตรงนั้นอาจจะต้องเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นวาตารุเอนโดแต่ผิดคาดครับ กุนซืออาร์เนอร์เลือกที่จะใช้งานไรอันกราเฟนแบร์กในตำแหน่งนี้ตั้งแต่เกมแรกของซีซั่น หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มมาพอสมควรในช่วงปรีซีซั่นกุนซืออาร์เนอร์ก็เชื่อมั่นว่านี่คือนักเตะในอุดมคติของเขา การจั่ว ไรอันกราเฟนแบร์ก ลงเล่นในตำแหน่งนั้นมันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของกราเฟนแบร์กเนี่ยถือได้ว่าเข้าตากรรมการ ไม่ว่าจะเป็นการตัดบอลการเข้าประทะ การ tackle การแย่งบอล การยืนตำแหน่งการ cover พื้นที่ รวมถึงการเปลี่ยนรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วตามที่กุนซืออาร์เนอร์ต้องการ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการเข้าทำโจมตีคุกคามคู่ต่อสู้โดยทันที โดยที่ทุกครั้ง กราเฟนแบร์กจะมีส่วนสำคัญไม่ว่าจะเป็นทางตรงและทางอ้อม หรือจะเป็นในศึกแดงเดือดที่เจอกับแมนยูที่แมนยูแพ้เกมดันกลางราบคาบ กราเฟนแบร์กเองก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีม ชนะในการศึกครั้งนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมดันทันกับทางด้านของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับ ซึ่งยืนใกล้ๆกัน เป็นคู่หูที่ช่วยเหลือกัน แล้ว การประสานงานระหว่างกราเฟนแบร์กกับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์นั้นดูจะมีความลงตัวมากๆรู้อกรู้ใจทั้งคู่สร้างความยืดหยุ่นให้กันและกัน และรู้ว่าทั้งคู่จะต้องช่วยกันอย่างไรบ้าง คนหนึ่งขึ้นสูงอีกคนรับต่ำดูกลมกลืนในทุกๆเกมครับเล่นไปเล่นมากราเฟนแบร์กดูจะโดดเด่นกว่าอเล็กซิสด้วยซ้ำไปในเรื่องของการรับด้วยแล้วก็รุกด้วยนะฮะ เราเล่นไปเล่นมาเรียกความมั่นใจขึ้นในทุกๆเกมนะครับดังนั้นตอนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนเดอะคอปอาจจะลืม ในเคสของมาร์ตินซูบิเมนดี้ ได้ไปชั่วขณะเพราะว่ากราเฟนแบร์กสามารถทำได้ เหลือแค่ว่า เส้นกราฟชีวิตจะขึ้นไปถึงจุดจุดไหนสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการในตัวกราเฟนแบร์กเนี่ยก็คือ คุณเข้ามาเป็นเสาหลักแล้วคุณเป็นหัวใจแล้วคุณทำให้ทีมมีความสมดุลแล้วก็ลงตัวแล้ว อยากจะเห็นความสม่ำเสมอและความคงเส้นคงวา มันแค่นั้นเองครับมันแค่นั้นเลยครับสำหรับการเป็นกองกลางเสาหลักของทีม ไม่ใช่ว่าคุณจะดีแต่ช่วงแรกและช่วงกลางคุณหายช่วงปลายคุณเหี่ยว อะไรอย่างเงี้ย แฟนบอลเดอะคอปไม่เอาอยากจะเห็นความคงเส้นคงวาดีต่อเนื่องมาตรฐานสูงต่อเนื่อง ถ้าคุณทำได้บอกเลยว่าคุณเอาใจแฟนเดอะคอปไปเต็มๆ เพราะว่าตอนนี้นะครับกองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสมดุลมากๆแล้วนะครับถือว่าเจอจุดที่ลงตัวเร็วนั่นคือเรื่องดีของสโมสรเลย เพราะว่าการประสานงานระหว่างโดมินิกโซโบสไลที่ดันขึ้นสูงในฐานะเพลย์เมคเกอร์หมายเลขสิบนะฮะ และเป็นตัวอิสระเป็นตัวฟรี โดยที่มีตัวต่ำกว่าเขาอย่างทั้งอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และก็ไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ยสามคนนี้ถือว่าเป็นกองกลางที่มีความสมดุลและมีความลงตัวที่สุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับ แล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็คาดหวังว่าสามคนนี้จะช่วยผลักดันให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องเป้าหมายอะไรที่วางเอาไว้ขอให้มันสำเร็จ นำโดยสามคนนี้แหละที่ต้องมา ช่วยเหลือกันแสดงพลังกันประสานงานร่วมกันนะครับแต่ตรงเนี้ย ก็ต้องมารอดูว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งต้องขาดใครสักคนหนึ่งไป ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับขาดโซโบขาดอเล็กซิสขาดกราเฟนแบกเนี่ย ส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใดทีมจะพุ่งหรือว่าทีมจะร่วงนะครับแล้วตัวตายตัวแทนที่มีอยู่ทั้งเอนโด เอเลียตเกิร์ติสโจนจะเข้ามาเติมเต็มเข้ามาทดแทนกันได้ดีหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนแบกเนี่ยคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญมากที่ทำให้ กองกลางของลิเวอร์พูลมีความสมดุลและก็ลงตัวอยู่ในขณะนี้นะครับถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยังสามารถที่จะเดินก้าวหน้าต่อแล้วเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับ โอเคนั่นคือเรื่องราวของกราเฟนแบกนะครับต้องบอกว่าเป็นการค้นพบ เป็นการจั่วหัวที่ถูกต้องของอากุสอาร์เนอร์จริงๆแล้วแน่นอนครับผลประโยชน์ก็เกิดขึ้นโดยตรงกับทางด้านของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามกันขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ